สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Tati Tarot อีกครั้งในคลิป Collective นะคะ หัวข้อ รักต่างวัยต่างชาติต่างศาสนา หรือแม้แต่กระทั่งรักร่วมเพศก็ดูได้นะคะ อะไรก็ตามแต่ที่ มันดูไม่ เป็นไปตาม แบบอย่างที่สังคมกำหนดไว้ แต่มันไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ เช่น ชอบผู้หญิงอายุมากกว่าชอบเด็กอะไรอย่างเงี้ยไม่ผิดปกติเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นไปตามที่สังคมกำหนดไว้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะตอบโจทย์ให้ทุกคนนะคะ โอเค เดี๋ยวขายของก่อนสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหิน มงคลนะคะ ในรูปแบบที่เจียระไน เกรดใกล้เคียงกับอัญมณีเลิศๆแต่ราคาย่อมเยา มีคนแซวว่ารวยแล้วขายเอาสังคม โน ขายเพื่อ สมทบทุนไปซื้อทุเรียน นะคะ ทุเรียน อ่ะ ถ้าชอบก็มาซื้อกันได้นะคะ ไม่แพง เส้นนี้แค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง เอ๊ะ ใช่ไหม ใช่ห้าร้อยเก้าสิบนั่นแหละถูกละ อันนี้เป็นอเมทิสนะคะ เจียระไนรูปทรงลูกบาศก์ ลาพิส ลาพิสสุดสวย เพอริดอตหินไล่ผี หินไล่ความชั่วร้าย แล้วก็มอร์แกไนซ์หรือเบริลนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ทัวมารีน สวยงาม อันสุดท้ายนะคะ จะเป็นอาเกตหลากสีสัน เพราะฉะนั้นชอบอันไหนก็มาสั่งซื้อกันได้เลยเนาะ แล้วก็กลับมาที่คลิปของเราเหมือนเดิมคือ คลิปนี้ดูได้ทุกราศีนะคะ จะเป็นราศีอะไรดูได้หมดเลย ส่วน ไอ้กำไรต่างๆนี้ ไม่ว่าราศีไหนก็ใส่ได้หมดเช่นกัน หรือว่าต้องการที่เฉพาะเจาะจงเอาราศีก็มาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ Shopee ที่ให้ไปสั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหาไม่เจอแอดไลน์มาคุยกันก็ได้ หรือใน Facebook ส่วนตัวก็ได้ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้สนับสนุนทางช่องทุกรูปแบบ แล้วก็สั่งกำไรหินไปใส่กันด้วยนะคะ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาดูดีกว่าว่าวันนี้พลังงานของคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ โอเค มาดูกันเลยนะคะ รักต่างวัย ต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างสังคม ต่างฐานันดร ต่างอะไรก็ไม่รู้เยอะมากมายเลยที่มันต่างได้ทั้งหมด อ้าวแม่ โอเค โอ้ the world reverse เนี่ย ถึงความแตกต่างที่ไม่ได้แตกต่าง ยังไง ก็แตกต่างแหละ แต่ไม่แคร์ <laughs> จะอยู่น้อยอายุมากไม่แคร์ จะผมสีอะไรตาสีอะไรก็ไม่แคร์นะคะ แล้วก็ Queen of Wands reverse โอ้ย อุปสรรคนะจ๊ะ มันมีอยู่แล้วแหละ Knight of Wands upright แลดูเหมือนว่าเขาจะมองว่าคุณนะคะ หน้าเด็กกว่าอายุ <laughs> ดีนะ เนี่ย หน้าเด็กกว่าอายุดี แล้วก็ Nine of Wands นะคะ reverse คุณขาแลดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้เขาไม่ได้มีกำแพงกับคุณนะ แต่สิ่งที่มันทำให้เกิดอุปสรรคมันเป็นอย่างอื่นเนาะ แล้วก็ Nine of Swords reverse เนี่ย ไม่มีกำแพงใดๆ แต่ปัญหามาจากอย่างอื่น หรือ หรืออีกในทางหนึ่ง เขาอยากให้คุณลดกำแพงลงนะคะ Temperance reverse แต่เขาข้อเสียของคนคนนี้คือเขาไม่พยายามทำอะไรเลย เปิดประตูรับทุกอย่าง ให้คุณวิ่งตาม ให้คุณทำอย่างเดียว The Lovers Reverse นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าปัญหามันมีอะไรบ้าง มันมีปัญหานะมีแน่ๆ ไม่ใช่ว่าไม่มี มีค่ะอ่ะฮะ แล้วก็ King of Wands Reverse คุณขาไฟมันจะออกมาจนหมดแล้วนะเนี่ย มีเหลืออย่างเดียวคือ Page of Wands นะคะ ที่ยังไม่ออกมา เป็นความสัมพันธ์ที่ผู้คนวุ่นวายกันเยอะมากเลยคุณ เอ้ยทำไมคนมันเยอะจังเลย แล้วก็นี่แหละที่เราจะบอกคุณต่อไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็ Eight of Wands upright ระยะทางด้วย ถ้าไม่ใช่ระยะทางนั่นหมายความว่าเขาพยายามไม่นึกถึงคุณนะคะ Judgment Reverse คุณเอ๋ย เมื่อกี้ต้นคลิปเราเกริ่นไปแล้วเนาะตอน intro เราบอกว่า ความสัมพันธ์ที่เป็นยังไงก็ตามที่มันไม่ได้เป็นไปในรูปแบบที่สังคมกำหนดไว้ และจากหน้าไพ่นี่ก็เป๊ะเลย มันไม่ได้เป็นไปตามสังคมที่กำหนดไว้ และดูเหมือนว่าอุปสรรคที่คุณกับเขามีในตอนนี้คือผู้คนต่างๆ รอบๆตัวเขา ในสังคมเขา community ของเขาไม่ยอมรับกับการที่คุณกับเขาจะมาลงเอยกัน ถ้าใช้คำว่า community คือชุมชนสังคมมันใหญ่ไป เอาเป็นว่าในครอบครัวเขาอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกว่าเฮ้ย เธออย่าไปคบคนนี้เลย มันไม่เหมาะหรอก blah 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 เพราะเท่าที่เราดูเรายังไม่เห็นว่ามันเป็นเรื่องของรักสามเศร้า ที่มันเป็นจากตัวบุคคลที่เป็นชู้สาวเป็นเรื่องโรแมนติกซะทีเดียว มันออกไปในทิศทางของความเป็นครอบครัว ใหญ่และต้องการการยอมรับเท่านั้นเอง และคนคนนี้ข้อเสียหลักๆมากๆคือ ไม่พยายามเลย เราจะบอกว่ามันไม่ใช่อุปสรรคด้วยซ้ำเพราะจากหน้าไพ่ดูเหมือนผู้คนรอบตัวเขาแค่พูดว่า เธอกับคนเนี้ยหมายถึงคุณน่ะอาจจะไม่เหมาะกันอาจจะนะคะ เขาไม่ได้หมายความว่าไม่เหมาะกันหรอกอย่าไปคบกันเลยไม่มี เพียงแต่คนคนนี้สันดานเสียต้องใช้คำนี้เลย กลัวคนอื่นจะมองตัวเองไม่ดี กลัวภาพลักษณ์ไม่ดีนั่นนี่นั่นสุดท้ายแล้ว คนรอบตัวไม่ได้มีปัญหาใดๆ แต่สิ่งที่มันมีปัญหาคือตัวเขาเองต่างหากที่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อยากให้ทุกคนยอมรับตัวเองโดยการที่ทำตามสิ่งที่คนอื่นต้องการแต่ไม่ได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการ และมันเป็นพลังงานที่น่าเบื่อมาก และก็เป็นคนค่อนข้างที่เอาแต่ใจไม่ค่อยชอบรอ อยากได้คุณนะคะ แต่ไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ เพราะสิ่งที่ชัดเจนคือต้องการให้คนรอบตัวของตัวเขาเองอะมองเขาดี มองเขา perfect อย่างงุ่นอย่างนี้ ซึ่งมนุษย์เราไม่มีใคร perfect หรอกนะคะ เราขออนุญาตเปิดไพ่ข้อความก่อนนะ เราไม่ค่อยชอบพลังงานเขาเท่าไหร่ เพราะถ้าเกิดขึ้นกับเราเหรอคะ ถ้าใครมาบอกว่าไม่เหมาะกันเราก็จะบอกว่าเสือกนึกออกไหม <laughs> ต้องพูดเบาๆพูดในใจ แต่ให้มีเสียงนิดนึง เสือกเราเป็นคนหัวดื้อคุณ ถ้าเราอยากได้ใครนะ เราพุ่งเข้าไปเลยค่ะ จะเอา อืม ใครมาบอกว่าไม่เหมาะสม เธอไม่ได้คบกับเขา ฉันจะเป็นคนคบ เพราะฉะนั้นแล้วมนุษย์มันไม่เหมือนกันไง ใช่ไหม เอามาดูสิเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เฮ้ย เอาเขาไม่มีใครหรอกก็คิดถึงคุณทั้งวี่ทั้งวันนั่นแหละ แต่ไม่ทำอะไรเลยนะคะ ไม่มีใครจริงๆคุณจากหน้าไพ่ไม่มีจริงๆ ถ้าคุณบอกว่าอุ้ยเขามีคนนู้นคนนี้ อันนี้ไม่ใช่ดวงคุณแล้วนะ อันนี้ไม่มีจริงๆ ไม่มีอุปสรรคด้วย แต่ตัวเขาเองทำตัวให้มันเป็นอุปสรรคเพราะคิดไปเรื่อยนะคะ อืมอ่ะเขาบอกว่าหลายอย่างหลายๆอย่างมันพัฒนาไปไวเกินอ่ะความรู้สึกนี่แหละง่ายๆเลย ความรู้สึกพัฒนาไปไวคุยกันสนุกสนานมันคลิกมาก เคมีตรงกันดี แต่พอมันเป็นแบบนี้ สิ่งที่ทำให้เขากลัวมากๆ คือความรู้สึกของเขาเอง ประเด็นคือความรู้สึกคือกลัวคนอื่นมองตัวเองไม่ดีด้วยนะจ๊ะ แต่ก็อยากได้คุณแหละ อืม ว้าว แล้วเขาก็กลัวว่าเขาจะทำร้ายคุณโดยที่ไม่รู้ตัว เอาจริงๆเรามั่นใจว่าคนคนนี้มีข้อเสียอย่างอื่นๆตามมาอีก ตามมาอีก แต่เดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่ม เซนส์เราบอกมาแบบนี้ว่าเขามีข้อเสียอื่นๆด้วยนะคะ อืม เขาเกลียดความห่างไกลระหว่างเราทั้งคู่มากๆเลย มันทำให้เขาไม่ได้มีความรู้สึกที่ดีสักเท่าไหร่ แล้วก็ประเด็นคือที่เขาไม่ทำอะไร น่าจะเป็นรักทางไกลด้วย แต่ถ้าไม่ไกลนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ ถ้าไม่เป็นรักทางไกลนั่นหมายความว่าคนคนนี้คิดเยอะมาก แล้วพยายามเอาอารมณ์ออกไปจากคุณไกลๆ เพราะรู้สึกว่าไม่อยากพัฒนา เนื่องจากมันดูซับซ้อนไป ซึ่งถามเราว่าซับซ้อนไหม เอาตรงๆนะ ไม่ แต่อย่างที่บอกคนคนนี้คิดมาก แล้วก็กลัวสายตาผู้คนจะมองไม่ดีนู่นนี่นั่น ฮึ ง่ายๆ แค่นั้นแหละ มีอยู่สองประเด็นคือเขาคิดว่าตัวเขาดีไม่พอ หรือคิดว่าตัวคุณดีไม่พอ ที่จะมีเขา นี่แหละที่มันทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ เขาคิดหนึ่งเลย คุณดีไม่พอสอง เขาดีไม่พอ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อืม แล้วเขาก็กำลังเรียนรู้เรื่องเหนือธรรมชาติไอ้พวกนี้แหละ ความเชื่อต่างๆอยู่นะตอนเนี้ย อ่ะ มาดูซิว่าข้อเสียอื่นๆในตัวเขาที่มันเป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกนะคะ เรามองว่าคนคนนี้ จริงก็ไม่ได้กลัวความรักอะไรหรอก แค่กลัวสายตาคนอื่นเขาแคร์คนอื่นมากไป จนลืมแคร์ความรู้สึกของคุณ The Moon เนี่ย เป็นคนกลัว กลัว กลัวคนอื่นมองตัวเองไม่ดีจริงๆนะคุณ ไม่มีอะไรเลยอย่างอื่นๆที่จะทำให้เป็นปัญหากับความสัมพันธ์นี้ มันมีแค่ตรงนี้เลยจริงๆนะคะ อ่ะ Six of Pentacles และเขาก็รู้ตัวดีด้วยว่าถ้าเขาแค่จะปรับสมดุลตัวเองขึ้นมาทุกอย่างมันก็ ไปได้สบายๆแล้ว แต่ไม่รู้จะทำไหม เดี๋ยวเราค่อยมาถามไพ่ อ่ะฮะ อ่ะ แล้วก็ Page of Pentacles Reverse นะคะ คุณขามันมีเรื่องติดค้างด้วย ที่เขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างตามสัญญาให้คุณหรือไม่ก็มีเรื่องที่ต้องขอโทษคุณ แต่คนคนนี้ยอมกลืนน้ำลายตัวเอง โดยการที่ไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีทำสิ่งนั้นๆ เนี่ย แล้วแบบนี้จะคบกันได้ยังไง ใช่ไหม ดูคิดเยอะคิดมาก ดูคิดไร้สาระมากๆเลยอะ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นแบบนี้ด้วยซ้ำนะคะ เราขอดูไพ่ข้อความตรงนี้ว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะแนะนำคุณอย่างไรกับสถานการณ์นี้ เอ้ย เอาแต่ใจตัวเองมากๆเลยคนคนนี้ ไม่ไหวนะคุณเหนื่อย อ่า โอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับจักรวาลบอกคุณว่า ดึงพลังงานตัวเองกลับ เอา power ตัวเองกลับมา อย่าไปสูญเสียกับคนประเภทนี้ คนที่เขาไม่ต่อสู้เพื่อคุณเลย ต่อให้รักคุณแทบตาย แต่ถ้าไม่ทำอะไร ความสัมพันธ์ที่ดีมันก็ไม่เกิดนะคะ อืม แล้วก็คุณไปปล่อยให้เขาควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของคุณมากเกินไป นึกออกไหม มันเหมือนเขากำลัง manipulate คุณอยู่ตอนนี้เหมือนเล่นกับความรู้สึกของคุณไม่ใช่เหมือนอะเขากำลังเล่นกับความรู้สึกของคุณเลย เพราะเขาต้องการคุณมาโดยที่เขาไม่ต้องทำอะไร แล้วให้คุณเป็นฝ่ายทำแค่คนเดียว แล้วเราจะบอกให้นะ เรายังมองไม่เห็นว่าอนาคตคุณกับเขาจะมีร่วมกันในรูปแบบที่เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แต่มันจะร่วมกันในลักษณะความสัมพันธ์เงียบๆที่ไม่บอกใครเลย ไม่มีใครรู้ และก็ไร้สถานะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะ อย่าปล่อยให้เขามา control ความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของเราได้ เป๊ะ ไพ่บอกปล่อยผ่านไปค่ะคนคนนี้ เพื่อที่เราจะได้รับสิ่งดีๆในวันข้างหน้าเข้ามา อืม ถ้าใครเขาปล่อยให้คุณสับสนหาทางไปไม่เจอ นั่นหมายความว่าคนคนนี้ไม่ใช่ละ เพราะฉะนั้นคุณต้องปล่อยเขาไปนะคะ ไม่ต้องหาข้ออ้างว่าเขาดึงเรากลับ มันอยู่ที่เรา เนาะ อ่า ไพ่บอกว่าถ้าคุณต้องการความรักที่ดี ไปใช้ชีวิตให้มีความสุขเลิกภาวะพะวงกับคนคนนี้ เพราะดูแล้วคนคนนี้ก็จะทำให้คุณงงไปอย่างนี้เรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่นะคะ อ่ะ เก็บตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวขอมาดูไพ่เพิ่มเติม ว่าเขาเป็นอย่างไรรู้สึกอะไรบ้างตอนนี้ อืม ว้าว ใส่หน้ากากนะคะ คนคนนี้นะ คุณขา มีความปลอมในตัวเยอะอยู่ ใส่หน้ากากอาจจะหมายถึงเป็นคนตอแหล <laughs> ด้วยก็ได้ อาจจะไม่ใช่แค่ซ่อนความรู้สึกนะ แต่อาจจะไม่ค่อยจริงใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เคยเจอกันเลย เขาอาจจะไม่ได้เจ๋งเก่งกาจอย่างที่เขาอวดอ้างก็เป็นได้อีกนะคะ เพราะมนุษย์เราเมื่อเราต้องการให้ใครสักคนหนึ่งประทับใจในตัวเรา มักจะแสดงออกไปเว่อร์ๆเยอะๆแล้วพูดให้ดูล้นๆเข้าไว้ ซึ่งในความเป็นจริงอาจจะไม่ได้มีขนาดนั้นนะ อ่ะฮะ แล้วก็ Ten of Cups Reverse ยากคุณขา จะ จะ commitment กับคนคนนี้เหรอคะ ฝันกลางวันไปก่อนเลย ยากมาก เสียเวลาชีวิตสุดๆ เหมือนที่ไพ่แนะนำเมื่อกี้ ปล่อยไปเลยค่ะ อยู่ไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาอยู่แล้ว อืม อ่ะ Page of Cups Reverse ไม่ทำอะไรเลย ข้อความก็จะไม่ส่ง ถ้าตอนนี้ไม่คุยกันนะคะ ก็จะไม่ได้ยินจากเขาเช่นกัน แล้วไพ่ก็ไม่ได้แนะนำให้คุณทักทายไป ไพ่บอกให้หยุด หยุดซะ ถ้ายัง move on ไม่ได้ก็อยู่ที่เดิม ไม่ต้องไปตามเขา อืม เนาะ อ่ะ ขอใบสุดท้ายแล้วกัน คนพันนี้ปล่อยทิ้งไปคุณ ให้เขาไปคบกับนางฟ้ากับเทวดาที่มันคู่ควรกับเขาอะ เราเคยเจอนะคนประเภทนี้ โอ้โห เราดีกว่ามันทุกอย่างเลย รวยกว่า จนไม่รู้จะยังไงละ หน้าที่การงานก็ดีกว่าเยอะ เราก็ยังงงตัวเองอยู่ว่าเราเคยไปอยากได้คนประเภทนี้ได้ยังไงวะ คำตอบก็คือ อ๋อ มันเล่นเกมกับเราไง แล้วเราเหมือนเราต้องบีดมัน เราต้องชนะมันนึกออกปะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปตามเกมเขา เราเป็นคนมีประสบการณ์มาแล้วเรารู้ พอเรามองย้อนกลับไปปุ๊บเรารู้เลยว่า อ๋อ ประสบการณ์เรามีแล้วกับการเล่นเกมห่วยๆเนี่ย ตอนนี้ตามทันหมดแล้ว ใครจะมาไม้ไหนคือรู้หมดเลย เพราะฉะนั้น มนุษย์เรามันจะมีจุดที่เรา ยังไม่รู้นั่นแหละ แล้วพอรู้แล้วเราก็จะโอเค เราก็จะอยู่ได้เราก็จะถอย เพราะฉะนั้นถอยด้วยค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเนาะ อ่ะ Ace of Pentacles แล้วเมื่อไหร่ที่คุณถอยคุณจะได้เจอสิ่งใหม่ๆที่มันมั่นคงกว่าเดิม เหมือนที่เมื่อกี้ไพ่บอกเลย เนี่ย คนใหม่เข้ามาแล้ว มาในรูปแบบที่มาทำความรู้จักแบบเพื่อนก่อน ไม่ได้ลุกเข้ามาขนาดอุ้ยมาจีบจนแบบหวาดสวงหวาดเสียวเหมือนที่ผ่านๆมา อาจจะไม่ได้ทำให้ดูตื่นเต้นแต่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เราสามารถไว้ใจได้ ยังไงลองไปดูนะคะ เป็นไพ่ใบสุดท้ายที่ออกมาดีมากๆเลยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถอยออกจากคนคนนี้คุณจะได้เจอตัวจริงของคุณนะ ขออนุญาตเปิดอีกหนึ่งใบด้วย เรายังคาใจ อ่ะ แล้วก็ The Star ยากคุณคะไพ่บอกไปแล้วเมื่อกี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถอยออกจากคนคนนี้ คุณจะได้เจอตัวจริงของคุณนะคะ โอเค คลิปคลิปวันนี้ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะยืดยาวเกินไปเอาง่ายๆ กระชับกระชับ และก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนทางช่องรักกันชอบกันก็ก็ติดตามอยากได้หัวข้ออะไรในคลิป pick a card นะคะ ที่เราจะทำในวันเสาร์ก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะ แล้วก็อยากได้กำไล อันอื่นๆก็มีนะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยกองไว้เต็มเลยเอาไว้เพื่อแบบโฆษณาล้วนๆเนี่ย อยากได้ก็มาซื้อนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆทุกคน ขอบคุณที่ดูโฆษณาแล้วก็ Super Thanks ด้วย ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อนทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตา เพราะเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ น่ารัก ฮะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ หกสิบสามใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ยด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หกสิบสาม ใบราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่ แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ